Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
อรุณสวัสดิ์เช้าวันศุกร์ครับพี่น้องทุกท่าน เช้านี้ก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซมนะครับที่ช่อง YouTube ที่จะเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ เช้านี้ผมก็จะได้นำมาวัตถุมงคล ของครูบาอาจารย์ทั้งสายจังหวัดนครสวรรค์และในจังหวัดใกล้เคียงมาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องท่านใดนะฮะอยากจะพูดคุยกับผมอยากจะทำความรู้จักกับผมนะครับก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก หรือว่าติดต่อทางไลน์นะครับเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับ อย่าเพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี ไลน์ เพราะว่านั่นเป็นไลน์เก่าผมผมเข้าไม่ได้นะครับ หรือพี่น้องที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ เมื่อชมวิดีโอของผมจบแล้วถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้นี่ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดวิดีโอ ที่ผมได้ทำออกมาเป็นประจำประจำนะครับวัตถุมงคลที่ผมนำมาให้ท่านได้ชมนี้เป็นวัตถุมงคลเก่าๆทั้งนั้นนะครับดูง่ายสบายตามีที่มาที่ไปชัดเจนด้วยนะครับ โอเคเช้าวันนี้ผมก็จะได้นำเอา เรื่องวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ที่ อยู่ประจำเชี่ยนหมากหรือตะกร้าหมากของคนยุคสมัยโบราณนะครับ เนื่องจากว่าสมัยโบราณนั้น เขาเคี้ยวหมากกันนะฮะกินหมากกัน ทุกบ้านจะกินหมากหมดเลยผู้หญิงผู้ชายก็จะกินหมากนะครับ ดังนั้นวัสดุ หรือวัตถุที่ วัตถุอะไรที่เครื่องใช้ไม้สอยอะไรต่างๆนั้นอยู่ในตะกร้าหมากหรือเชี่ยนหมากเนี่ยก็จะมีอีกลักษณะหนึ่งซึ่ง ผมก็ จะเอามาให้ท่านได้ชมวันนี้นะแต่ก็ยังไม่ได้หมดนะครับมีมีอีกหลายอย่างนะครับแต่วันนี้เอามาแค่ประมาณทักสามอย่างให้ท่านได้ชมนะครับ อ่าอย่างแรกเนี่ยจะเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ เรียกว่ามีดหั่นหมาก ที่อยู่ในเชี่ยนหมากตะกร้าหมากของคุณย่าคุณยาย สมัยโบราณนะครับ เนี่ยในลักษณะแบบนี้นะครับทำพิเศษออกมาให้มีขนาดพอเหมาะ ที่ผู้หญิงจะใช้ หรือว่า เอาไว้หั่นหมากนั่นเองนะครับ <coughs> ลักษณะมีด ก็จะมีทั้งด้ามไม้ด้ามเขานะครับมีทั้งด้ามไม้ด้ามเขาแล้วก็ ด้ามงา วัสดุที่ใช้ก็หลากหลายอย่างนะครับ บางทีเป็นเงินก็มีนะครับเป็นเงินก็มีเป็น พวกหวายรัดก็มีนะครับแล้วก็เป็นพวกอลูมิเนียมขาปินโตพวกนี้มีหมดนะครับ อ่าวันนี้ผมจะเอามาให้ท่านได้ชมเล่มนี้ มีท้องถิ่นทั้งนั้นนะครับ ผมได้มาจากท้องถิ่นทั้งนั้น เอ่อท่านสังเกตมีดเล่มนี้เนี่ย นะครับ เป็นมีดที่ ลักษณะที่เราจะต้องสังเกตก็คือการตีพับแบบโบราณอันดับแรกนะครับ พอมีดเนี่ยมีอายุเกินร้อยปีนะ <coughs> เมื่อมีดมีอายุเกินร้อยปีเนี่ยกรรมวิธีในยุคโน้นเราก็ลองคิดลองลองหลับตาจินตนาการดูว่า เครื่องเครื่องเชื่อมเนี่ยมันไม่ค่อยมีหรือมันมีอยู่ มันมีอยู่ตามเมืองต่างๆนะฮะซึ่งมันอยู่ห่างไกล นะมันอยู่ในเมืองเดินทางลำบากสมัยก่อนก็เดินทางด้วยเกวียนด้วยช้างด้วยม้า ด้วยเท้า มันลำบากมากนะครับ ดังนั้นชาวบ้านเขาก็ต้องใช้อุปกรณ์หรือวัสดุที่หาได้ง่ายๆนะครับอย่างเช่นพวกอลูมิเนียมขามินโตพวกหวาย นะครับ หรือว่าพวกทองแดงทองเหลืองอะไรพวกนี้ นะครับ ชาวบ้านเขาหาได้ มีดเล่มนี้ก็จะมีลักษณะเป็นมีดทรงโบราณที่เขาใช้ในตะกร้าหมากนั่นเองนะครับเป็นด้ามงา เป็นด้ามงา เนี่ยความเก่าของงาพี่น้องดูนะ เพราะมีดเล่มนี้มีอายุเกินร้อยปีนะครับ มีอายุเกินร้อยปีเนี่ยงาเก่าดูง่ายอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับงาที่มีอายุเกินร้อยปีแล้วนะครับเป็นงาที่ถูกใช้อยู่เป็นประจำประจำอยู่ในตะกร้าหมากนะครับ อยู่ในเชี่ยนหมาก เนี่ย เดี๋ยวผมขอซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ กล้องของผมนี่มีคุณสมบัติพิเศษ ก็คือ เวลาส่องแล้วที่ชัดอยู่แล้วก็ทำให้ไม่ชัดนะครับทำให้เบลอร์ <laughs> คุณสมบัติพิเศษมาก นะครับ มันสะท้อนแสงไฟด้วยเหรอนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับความเหี่ยวความ อะไรเนี่ยนะความเหี่ยวความย่นของงานี่นะ เห็นไหมครับ เอ่อเราดูตรงนี้นะครับเราดูตรงเอ่อพวกโลหะพวกนี้เป็นโลหะดำนะครับ เมื่อเป็นโลหะดำนี้ก็ ดูดิฮะ ความเก่าของเขานะครับพวกนี้เป็นอลูมิเนียมอลูมิเนียมเก่านี่ท่านต้องดูให้ออกนะอลูมิเนียมเก่ามันไม่มีความสดนะครับเพราะมันมีอายุเกินร้อยปีนะครับ เมื่อมีอายุเกินร้อยปีเนี่ยท่านดูตามซอกตามมุมตามอะไรพวกนี้นะครับ เก่ามากเห็นไหมครับ ความเก่าของแต่ละโลหะเนี่ยเขาจะมีธรรมชาติความเก่าของเขานะครับทองเหลืองร้อยปี ก็จะมีธรรมชาติทองเหลืองร้อยปีทองแดงร้อยปีก็จะมีจะมีธรรมชาติทองแดงร้อยปีนะครับเหล็กดำร้อยปีเนี่ยเหล็กดำร้อยปีนะครับก็จะมีธรรมชาติของเหล็กดำร้อยปีหวายร้อยปีไม้ร้อยปีงาร้อยปี มีธรรมชาติร้อยปีของตัวเองทั้งนั้นนะครับให้เรา จดจำต้องเห็นบ่อยนะต้องเห็นบ่อยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดูธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นกับ วัตถุอะไรเหล่านี้นะวัสดุอะไรเหล่านี้นะครับให้ดูนะครับ บางทีเล่มนี้ก็จะมีพวกไขพวกอะไรพวกไขอลูมิเนียมอยู่นะครับ เนี่ย แล้วไม้ท่านดูว่าไม้ไม้เก่ามากนะครับ เนี่ยไม้เก่ามาก ตามมุมตามหลุมตามรอยเนี่ยก็จะมีฝุ่นมีละอองไปจับเยอะนะครับ อันนี้การเข้า เขาเรียกว่าการตีพับแบบคนโบราณโบราณนะครับ เนื่องจากว่าเครื่องเชื่อมเครื่องอะไรเนี่ยมันไม่มันมันไม่มีแต่ว่าเขาสามารถใช้ภูมิปัญญา ของชาวบ้านเนี่ยทำให้ โลหะพวกนี้จับกันแน่นนะครับก็ถือว่าโอ้โหสุดยอดมากนะครับภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ อ่าเนี่ยเป็นมีดทรงโบราณ ที่เขาใช้อยู่ในตะกร้าหมากของคุณย่าคุณยายนะครับนี่ ท่านดูนะโน่นนะความเก่านะความเก่าของเขานะครับ เก่ามาก นะครับเก่ามากอายุเกินร้อยปีนะครับ มีดเล่มนี้เป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมที่เป็นลายเปลวเพลิงนะครับ ที่เป็นลายเปลวเพลิงแล้วก็กนก พวกกนก เถาวัลย์กนกลายไทยอะไรประเภทนี้นะครับ แล้วก็ตอกตะกรุดไว้ สามดอกก็คือเงิน ทองเหลืองทองแดงนะครับเป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ มีดในลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นมีดยุคต้นจริงๆนะครับของหลวงพ่อเดิมไม่ใช่หลวงพ่อลุ่งนะครับพอเราเห็นลายแบบนี้เราจะตีว่าเป็นหลวงพ่อลุ่งไม่ใช่หลวงพ่อลุ่งนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมก็จะมีความ มีเอกลักษณ์สำคัญหลายอย่างนะครับที่จะบอกให้เราว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับ ของหลวงพ่อลุ่งนี่ก็จะเป็นช่างที่วัดเลยนะเป็นช่างที่วัด ของหลวงพ่อเดิมก็จะมีหลากหลายช่าง เวลาตีมีดออกมาแล้วเนี่ยเราจะสามารถแยกได้ว่าของหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นของหลวงพ่อหลวงหลวงพ่อเดิมนะครับ ไม่ใช่หลวงพ่อลุ่ง มีดอย่างนี้เขาใช้หั่นหมากใช้มันหั่นหมากเป็นเป็นแว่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 นแล้วก็เคี้ยว นะครับเคี้ยวกับพวกพลูปูน หมากอะไรเงี้ยนะครับ สมัยเป็นเด็กผมก็เคยไปเด็ดพลู ที่อยู่ข้างๆบันไดบ้านนะข้างๆบันไดบ้านหรือโอ่งอาบน้ำซึ่งชาวบ้านสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้มีห้องน้ำอยู่ในบ้านนะ เขาก็จะ เอาไว้นอกบ้านนะครับ แล้วก็จะมีโอ่งมีโอ่งแล้วเขาจะปลูกพลูปลูกอะไรไว้บริเวณนั้นเพราะว่ามันชุ่มชื้นนะฮะมันก็จะเป็นงามมากเลยฮะขึ้นเขียวชอุ่มเลยพลูนะครับ พลู อ่าผมก็ อ่าคุณย่าก็คุณย่าคุณยายแม่ใหญ่อะไรพวกนี้เขาก็ ใช้เด็กไปเก็บเนี่ย อ่าไปเก็บไปเก็บให้แม่ใหญ่หน่อยไปเก็บให้ย่าหน่อยอะไรเงี้ยนะครับผมก็ไปเก็บไปเก็บพลูมานะฮะ เก็บมาทีละสิบใบยี่สิบใบเนี่ยนะครับ แล้วเขาก็จะใส่ไว้ในตะกร้าหมากหรือว่าบางทีก็ใส่ไว้ในแบบนี้ ใส่ไว้เป็นแว่นๆแบบนี้อันนี้ผมเคยให้ท่านได้ชมแล้วนะครับอันนี้ที่ใส่พลูของหลวงพ่อเดิมนะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่ามีลายมือหลวงพ่อเดิมจานไว้อันนี้เป็นที่ใส่พลูของหลวงพ่อเดิมนะฮะ เวลาเราเด็ดพลูเป็นใบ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 ก็จะเสียบไว้ในเนี้ยสิบใบยี่สิบใบนะฮะ เอาไว้ในตะกร้าหมากของคุณย่าคุณยายเนี่ยเขาทำไว้ นะครับแล้วก็ลงอักขระจานด้วยลายมือหลวงพ่อเลยนะอันนี้ลายมือหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ เนี่ยลายมือหลวงพ่อเดิมดูง่ายๆนะครับจะเป็นลายมือ เป็นลายมือเดียวกับที่ท่านจารไว้ในจีวรของท่านที่มอบให้ลูกศิษย์เป็นลายมือเดียวกันกับที่จารไว้บนผ้าคลุมกรดหรือว่าในตำรับตำราคัมภีร์ของท่านนะครับ เนี่ยก็คือลายมือหลวงพ่อเดิมเป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่ลายมือลูกศิษย์นะครับ อันนี้เป็นที่ใส่เป็นที่ใส่พลูนะครับเวลาเด็ดมา อันนี้ หมากเป็นลูกสดๆเนี่ยนะหมากเป็นลูกสดๆเนี่ยบางทีเขาก็ เก็บมาแล้วมัน เขาปลูกต้นหมากไว้นะฮะปลูกต้นหมากไว้ข้างๆบ้านเนี่ย เวลาสอยออกมานี่ทีละพวงทีละพวงเนี่ยมันยังสดอยู่เนี่ยเขาก็มาหั่นนะฮะหั่นเป็นแว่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 นเขาไม่ได้เคี้ยวทีละลูกนะเขาหั่นเป็นแว่นนะครับ เนี่ยก็ใช้มีดอย่างนี้ฮะซึ่งมันมีทรงลักษณะเป็นมีดหั่นโดยตรงนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งยังสามารถใช้ป้องกันตัวสำหรับผู้หญิงได้สำหรับแทงได้ด้วย ป้องกันตัวนะครับสมัยก่อนนี้ก็ ก็อันตรายสำหรับผู้หญิงมีนะฮะเพราะฉะนั้นในเชี่ยนหมากหรือตะกร้าหมากของคุณยายสมัยเป็นสาวๆก็จะต้องมีแบบนี้มีแบบนี้ไว้ป้องกันตัวด้วยนะครับแล้วก็ยังใช้ประโยชน์ได้ในการ หั่นหมากนะฮะเขาเรียกว่า เครื่องใช้ไม้สอยที่อยู่ในตะกร้าหมากของคุณย่าคุณยายเนี่ยต้องมีมีดนะฮะจะต้องมีมีด คนทั่วไปก็จะเป็นมีดธรรมดาแต่ว่าบางคนนี่ก็อยากจะได้เป็นวัตถุมงคลด้วย ก็คือป้องกันเรื่องคุณไสยมนต์ดำลมเพลมพัดป้องกันเรื่องอันตรายจากสัตว์ร้ายสัตว์มีพิษอะไรต่างๆนี่นะครับ อันนี้เลยนะครับอยู่ในตะกร้าหมากของคุณย่าคุณยายเนี่ย ใครจะปล่อยคุณไสยมนต์ดำลมเพลมพัดมาเนี่ย ในตะกร้าหมากของคุณยายเนี่ยมีมีดหลวงพ่อเดิมหรือมีวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์เนี่ย เเรื่องอาถรรพ์อะไรต่างๆเหล่านั้นนะคุณไสยมนต์ดำลมเพลมพัดก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ เพราะฉะนั้นคนสมัยก่อนเนี่ย เขาเล่นของกันทุกวันพระจะต้องปล่อยของถ้าไม่ปล่อยของเนี่ยของเหล่านั้นมันก็จะเข้าตัวนะครับก็ต้องปล่อยของกลายเป็นลมเพลมพัดไป คนไหนดวงจดคนไหนดวงตกจิตตกนะฮะดวงไม่ดี จิตอ่อนนะจิตอ่อนแออะไรพวกนี้ของพวกนั้นก็จะเข้าได้ก็จะเข้าตัวเราได้นะจะสร้างความทุกข์ทรมาน อันตรายมากนะสำหรับคนสมัยก่อนนะครับ เขาก็ต้องมีวัตถุมงคล มีพระเครื่องบ้างมีมีดหมอบ้างอะไรไหมมีตะกรุดมีอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็คือเครื่องใช้ไม้สอยที่อยู่ในตะกร้าหมากของคุณย่าคุณยายคุณปู่ในสมัยก่อน แต่นี้เรามาดูธรรมชาติ ธรรมชาติที่เราจะดูง่ายๆเลยนะครับ ความเก่าเนี่ยมันดูง่ายนะฮะความแก่ของคนนะครับ ความแก่ของคนก็ดูง่ายเราดูปั๊บเราก็รู้ว่าคนแก่หรือคนหนุ่มคนสาวเห็นไหมครับ อย่างเช่นเราดูคนเนี้ยอายุยังวัยรุ่นอยู่เลยเนี่ยยังวัยรุ่นอยู่เลยก็แสดงว่าคนนี้ยังอายุยังไม่ถึงยี่สิบ สิบเจ็ด สิบแปด สิบห้า สิบกว่าขวบเนี่ยเรารู้ รู้จากอะไรครับ ก็รู้จากธรรมชาติที่ปรากฏอยู่ในร่างเขานั่นแหละนะครับ ถ้าคนเฒ่าคนแก่เราก็ดูรู้ว่าคนนี้ก็คงจะอายุประมาณหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เราก็รู้นะครับเพราะอะไรดูจากธรรมชาติที่อยู่ในร่างกายเขาดูจากลักษณะที่อยู่ในร่างกายเขาว่าเขาผ่านโลกมานานแล้ว อย่างมีดเหมือนกัน เครื่องใช้ไม้สอยอะไรต่างๆเหมือนกันเรามองก็ยังต้องสามารถแยกได้ว่าอันเนี้ยมีดใหม่มีดเก่ามีดเก่ามากๆอะไรเงี้ยอันนี้เป็นมีดเก่ามากๆอายุเกินร้อยปีนะ อายุเกินร้อยปีนะครับ นี่เห็นไหมครับ เก่าตั้งแต่งานะครับเก่า เนี่ยงานี่ก็เก่ามากนะครับ ศึกษาเรื่องงาให้ดีนะครับระหว่างงากับกระดูกเรซินอะไรพวกเขี้ยวพวกเขาอะไรพวกนี้ต้องศึกษาให้ดีนะครับ เนี่ยโลหะพวกนี้ พวกข้างพวกอะไรพวกนี้ เก่ามากคราบใครที่อยู่ใน ตามร่องตอกร่องอะไรพวกนี้ดูให้ดีนะครับแล้วก็ความสดของใบมีด นะครับ ความสดของใบมีดมีไหม ไม่มีเนี่ยนะความสดไม่มีความแห้งตามผิวนะเราดูตามตามผิวเอ๊ะ ทำไมกล้องเวลาโดนไฟแล้วใช้ไม่ได้ผมทำในห้องนะครับเพราะฉะนั้นแสงเนี่ย ก็ต้องเป็นแสงแบบอย่างนี้เลยกล้องใช้ไม่ได้เลยนะครับ คราบใครที่อยู่ในร่องเนี่ยพวกนี้เราต้องสังเกตให้ดีเนี่ยลักษณะมีด เป็นมีดแท้เลยนะครับเนี่ยใบ ผิวของมีดเนี่ยบางทีมันแห้งมากมันร่อนออกไปเป็นแผ่นเป็นแผ่นเห็นไหมครับไอ้ตรงไหนที่ยังไม่ร่อนก็ยังเห็นอยู่เห็นไหมครับยังเห็นเป็น มีความสูงต่างระดับระหว่างผิวของมีดไอ้ตรงที่ร่อนออกไปแล้วจะต่ำไอ้ตรงที่ยังอยู่ก็ยังสูงเห็นไหมครับเนี่ยเป็นปื้นๆในลักษณะแบบนี้ ท่านก็ลองจินตนาการดูว่าโอ้ยเหล็กเนี่ยมันจะร่อนออกมาเป็นแผ่นๆเนี่ย มันใช้เวลานานขนาดไหนนะครับ เนี่ยเป็นร้อยปีแล้วนะครับ เป็นร้อยปีแล้วเนี่ยเราเห็นเลยเห็นไหมครับเก่ามาก รอยตอกไม่มีแสงแวววาวนะครับแล้วมีดเล่มนี้มีให้เราศึกษาหลายอย่างอย่างเช่น เงินเก่าเป็นลักษณะอย่างไรท่านดูเงินเก่านี่เราเราก็สังเกตจากเงินเก่า ทองเหลืองเก่าเป็นอย่างไรทองแดงเก่าเป็นอย่างไรเพราะเนี่ยเป็นร้อยปีทั้งหมดนะครับอันนี้คือทองแดงร้อยปีอันนี้คือทองเหลืองร้อยปี อันนี้คือเงินร้อยปีอันนี้คือเหล็กร้อยปีเห็นไหมครับ มันทำให้เราสังเกตได้หลายอย่างนะครับเอาพวกทองทองเหลือง อ่าเป็น เต้าปูนอ่าเป็นเต้าปูนที่ใส่ปูนของคนโบราณมาเปรียบเทียบดูก็ได้นะครับ เงินเก่าเป็นอย่างไรทองแดงเก่าเป็นอย่างไรเนี่ยมีดเล่มนี้นี่มีให้ศึกษาทั้งทองแดงทองเหลืองเงินมีทั้งเหล็กดำ มีทั้งพวกงานะครับมีทั้งอลูมิเนียมที่อยู่ในฝัก เล่มเดียวเป็นครูได้หลายเรื่องเลยนะครับมีทั้งไม้มีทั้งงามีทั้งเหล็กดำมีทั้งทองแดงทองเหลืองมีเงิน เรียกว่าเล่มเดียวเนี่ยเป็นครูได้ในหลายๆหลายๆโลหะ อ่าเป็นครูได้พวกอลูมิเนียมอลูมิเนียมเก่าเป็นครูอย่างไรเก่าร้อยปีเป็นอย่างไร ดูคราบไคลความเก่าร้อยปีอลูมิเนียมเนี่ยเนี่ยเก่าร้อยปีนะครับ นี่ดูตามซอก ดูลักษณะนี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นครูได้ไม้ อันนี้ลักษณะเหมือนไม้มะขามนะครับ ลักษณะเหมือนไม้มะขามหรือเปล่า ไม่รู้นะครับเรื่องไม้นี่ ไม่ค่อยชำนาญเลยนะครับ อันนี้ เหล็กร้อยปีคราบไคลร้อยปี ศิลปะหลวงพ่อเดิมเนี่ยฮะลักษณะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมทั้งหมดนะครับได้มาจากท้องถิ่นด้วยนะงาร้อยปีก็คือมีดเล่มเดียวนี้นะครับ เป็นมีดที่เป็นครูได้ในหลายๆเรื่อง เป็นครูได้ในหลายๆเรื่องหลายโลหะด้วยนะครับนี่คือมีดที่อยู่ในตะกร้าหมากของคุณย่าคุณยายคุณตานะครับ อ่า อันนี้ก็คือที่ใส่ปูนเอ้ยไม่ใช่ที่ใส่พลูที่ใส่ใบพลู อยู่ในตะกร้าหมากเป็นของหลวงพ่อเดิมเหมือนกันเห็นไหมครับ นี่ลายมือหลวงพ่อเดิมเนี่ยเป็นหลวงพ่อเดิมเหมือนกันท่านดูไม้เก่าเนี่ยอันนี้ก็เป็นร้อยปีเหมือนกันนะครับเนี่ย เนี่ยเป็นร้อยปีเหมือนกันท่านดูดิ เนี่ย เห็นไหมครับไม้ร้อยปีนะครับอันนี้ลายมือหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะครับ เนี่ยอยู่ในตะกร้าหมากวันนี้ให้ชมเเรื่องเครื่องใช้ไม้สอยที่อยู่ในตะกร้าหมากนะครับ อ่ะแต่ว่าเต้าปูนเนี่ยที่ใส่ปูนเนี่ยนะครับ ที่ใส่ปูนนี้มันมีหลายอย่างนะมีทองแดงทองเหลืองอ่าเป็นเต้าปูนนะครับแต่นี่เป็นลักษณะของพวก อ่าเขาเรียกอะไรล่ะ พวก ดินเผาหรืออะไรอย่างเงี้ยผมไม่เข้าใจนะ อันนี้ก็ร้อยอันนี้ก็ร้อยกว่าปีเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เป็นหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแต่ผมเอามาให้ดูว่าเขาใส่ปูนกันที่ใส่ปูนนะครับเป็นของหลวงปู่ศุขอันนี้ยังมีคราบปูนอยู่เลยนะฮะ นี่ ยังมีคราบปูนหนาอย่างเงี้ยร้อยกว่าปีนะครับอันนี้ร้อยกว่าปีนะ อันนี้ผมได้มาจากบ้านเนี่ยนี่สองชิ้นเนี่ยสองชิ้นเนี่ยนะครับ สองชิ้นเนี่ย ผมได้มาจากบ้านของท่านคณหบดีที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าและเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมด้วยนะครับ คนเดียวเลยฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเนียมวัดเสาธงทองและก็เป็นลูกศิษย์ของ หลายๆครูบาอาจารย์นะครับ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หรือของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหลวงพ่อลุ่งอะไรจะอยู่ที่บ้านนี้เยอะนะครับเครื่องใช้ไม้สอยท่านก็เก็บหมดเหมือนกัน ท่านเก็บทุกอย่างนะที่เป็นของครูบาอาจารย์นะไม่ใช่เฉพาะวัตถุมงคลอย่างเดียวเครื่องใช้ไม้สอยนี่ก็มีนะครับ อันนี้เป็นของหลวงปู่ศุขนะครับเป็นของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ดูความเก่าของเขานะครับ ดูความเก่า นี่ เก่ามากนะครับ ดูครับความเก่า เก่าจริงๆนะครับเก่าจริงๆอันนี้ โอ้มีแมงมุมอยู่ <laughs> มีแมงมุมอยู่ด้วยนะครับ เก่ามากปูนพวกนี้เนี่ยมีอายุเกินร้อยปีนะครับสมัยคุณย่าคุณยายหรือว่าสมัยที่หลวงปู่เขาใช้นู่นนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยดูหนาเลยนะครับ เนี่ยหนาเลยผมมีเยอะนะเครื่องบดยาหินบดยา ของหลวงปู่ก็มีนะ อันนี้เอามาให้ดูมันจะได้ครบมันจะได้ครบอยู่ในตะกร้าหมากตะกร้าหมากผมก็มีนะครับตะกร้าหมากผมก็มี อันนี้ของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับอันนี้ อ่ะเรามาดูตรงที่ ตรงที่นะ เป็นยันสามลายมือหลวงปู่เลยฮะลายมือหลวงปู่ศุขนะครับ อ่า เนี่ย เนี่ยลายมือหลวงปู่นะครับเดี๋ยวผมกล้องมันใช้ไม่ได้เลยนะ อืม เนี่ยเป็นยันสามนะครับ เขาติดทองเขาปิดทองไว้ เนี่ยยันสามปิดทองไว้ นะมะอาอุนะครับนะมะอาอุ ปิดทองไว้ อ่ะมาดูทางด้านนี้บ้าง ด้านนี้ก็เป็นยันพุทธม้วน พุทธม้วนหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เนี่ยลายมือหลวงปู่นะครับลายมือหลวงปู่ เป็นลายมือเดียวกันกับที่อยู่ในเสื้อยันอยู่ในตำราหลวงปู่แล้วก็ อยู่ในเครื่องใช้ไม้สอยของหลวงปู่เยอะนะครับผมมีไม้ครูมี วัตถุมงคลที่เป็นเครื่องใช้ไม้สอยหลวงปู่นี่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นลายมือหลวงปู่เลยนะครับอันนี้ลายมือหลวงปู่นะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเต้าปูนนะฮะเรียกว่าเต้าปูนที่ใส่ปูน ของคนโบราณโบราณนะฮะอายุเป็นร้อยปีลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ปัจจุบันนี้พบเจอยากนะแบบนี้นะเครื่องใช้ไม้สอยแบบนี้ นี่ผมเช่ามาในราคาแพงนะนะผมเนี่ยอย่างนี้พวกเซียนเขาไม่เก็บกันหรอกเพราะเก็บไปก็ขายไม่ได้นะครับแต่ผมเนี่ยเก็บไว้เป็นที่ศึกษา เป็นที่ศึกษาและต้องการอนุรักษ์วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ด้วยนะผมก็เก็บไว้หมดนะของหลวงปู่ศุขนี่ถือว่ามีค่ามากนะครับ เป็นพวกกระดานชนวนที่เขียนยันองค์ครูอย่างเงี้ยมีหมดนะครับ เป็นพวกหินบดยาเขียงบดยาเนี่ยนะมีหมดนะครับ นี่ของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ท่านดูคราบไคลที่มันเก่ามากๆเนี่ยคราบไคลพวกนี้ทำไม่ได้นะ ทำไม่ได้นะครับคราบไคลพวกนี้ และก็ยันลายมือของหลวงปู่นี่นะครับ ท่านดูดิ สวยงามมากนะครับสวยงามและก็เก่าคลาสสิกสุดๆแล้วนะครับเก่าคลาสสิกสุดๆนี่ คนสมัยปัจจุบันไม่ได้เคี้ยวหมากกันแล้วนะครับเลิกเคี้ยวหมากกันไปนานแล้ว แต่ก็ยังมีเป็นบางคนนะยังมีเป็นบางคนที่ยังเคี้ยวหมากอยู่แต่โดยรวมแล้ว แทบจะสูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยแล้วนะฮะแทบจะยังเหลือส่วนน้อยจริงๆนะครับที่ยังเคี้ยวหมากอยู่นะส่วนน้อยจริงๆ นี่ อันนี้ก็คือ เอ่อเครื่องใช้ไม้สอยที่อยู่ในตะกร้าหมากนะฮะมีที่ผมมาให้ชมเนี่ยตอนนี้สามชิ้นก็คือ เต้าปูนหลวงปู่ศุขนะครับมีดหั่นหมากหลวงพ่อเดิมที่ใส่พลู ที่ใส่พลูที่อยู่ในตะกร้าหมากของหลวงพ่อเดิมอันนี้เป็นของคุณย่าคุณยายนะครับที่หลวงพ่อเดิมท่าน มอบให้ มอบให้กับคนสมัยก่อนนู้นนะครับแต่ว่าหลวงพ่อเดิมท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกไว้ให้เห็นไหมครับ ทั้งมีดหมอทั้ง อะไรพวกนี้นะครับ แต่ตอนนี้มันยังมีอีกชิ้นหนึ่งที่เราพบเจอได้ยากมากนะพบเจอได้ยากมากก็คือ กุมารทองนะกุมารทองหลวงพ่อเดิมท่านสร้างให้กับคนบางคนเท่านั้นไม่ใช่สร้างทั่วไปนะ ไม่ใช่สร้างทั่วไปนะครับอันนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับ เคยได้จากไม้แกะก็มีนะฮะเป็นไม้แกะก็มีนะครับ แต่นี้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะ เป็นของหลวงพ่อเดิม เนี่ยยันแบบนี้นะครับเป็นยันหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะครับ นี่อันนี้มะอาอุนะครับนี่มะอาอุทางล่างเนี่ย มะอาอุหัวใจพระรัตนตรัยนะครับ ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ตรงสะโพกของกุมารเนี่ยนะครับ มานิ มามามานิมามานี้เป็นคาถาค้าขายดีเป็นคาถาผูกจิตนะครับ เป็นคาถาผูกจิตของ อ่าที่ใช้ในด้านทางด้านเมตตาค้าขายนะครับ อันนี้ผม ช่างมาก่อสร้างแล้วช่างมาก่อสร้างแล้วตอนนี้เสียงมันก็ดังแล้วนะครับแต่นี่แกะจากหยกเก่านะแกะจากหยกลักษณะเป็นหยกเก่านะครับ เนี่ย เป็นหินก็เขียวในลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะเป็นหยกนะเป็นหยกหรือเปล่าเนี่ยนะครับนะครับลักษณะเป็นหยกนะใช่ไหม เนี่ยเป็นลูกกุมารทองของหลวงพ่อเดิมนะครับที่ ท่านแกะมอบให้กับลูกศิษย์บางคนบางท่านเท่านั้นนะครับนี่แบบนี้นะครับ เนี่ยแกะแบบนี้ อุ้มห่อเงินเนี่ย <laughs> อุ้มห่อเงินนะเป็นกุมารทองไม่ได้ใส่ผ้าด้วยนะครับ มานิมามา มานิมามาเป็นคาถาค้าขายดีนะครับ อันนี้ก็มาอาอุนะครับ ทางด้านนี้ก็เป็นยันตัวนะอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะผมไม่รู้นะครับ โอเคเอ่อพอดีเสียงมันมาดังเนี่ยผมก็คงจะพอแค่นี้ละมั้งเพราะว่าช่างเขามาทำงานนะบ้านผมก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ ช่างมาทำงานโอเคประมาณนี้เนาะประมาณนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับพี่น้องท่านใหม่ๆนะครับ พี่น้องครับ ถ้าหากว่าพี่น้องต้องการจะติดต่อพูดคุยกับผมอยากจะรู้จักกับผมอยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับผมนี่ก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก ตรงนี้เป็นช่องทางติดต่อกับผมนะครับ หรือเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรเลยนะครับเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรอย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์ผมเข้าไลน์เก่าไม่ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วก็ จะได้ร่วมกันเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ด้วยนะครับประมาณนี้เนาะโอเคครับ ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।